สงสัย <laughs> สงสัยทำว่าเห็นหรือเปล่าตั้งกล้องหลังสงสัยแกงเสร็จแล้วเอาไปทิ้ง ไม่คิดได้ดูเด้อ
สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้า เพื่อนๆ มา วันนี้มาเข้าสวน จะมาเก็บใบหอมเพื่อนๆ จะไปแกงอ่อมนะคะ วันนี้แกงอ่อมเนื้อใส่ต้นฟันสิงโต เนาะ ต้นฟันสิงโตเมื่อวานที่ขุดไว้ นี่มันจะออกดอกแล้วเพื่อนๆ ในยายเขาตัดก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ วันนี้เขาตัดเอา วันนี้เอามีดมา <laughs> วันนี้เอามีดมา ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นอีกหรือเปล่านะคะ ขึ้นก็ขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันอยู่มันอยู่ในร่องของสตรอเบอรี่นะเพื่อนๆ เนาะ เห็นไหมนี่ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า อยู่ในร่อง ต้นเขาจะแข็งๆนะเพื่อนๆ มันไม่เหมือนต้นหอมบ้านเรานะ อืมนี่ ไปใส่แกงอ่อมนะคะ อันนี้ อวบๆเขียวกระจีเลยนี่ เดี๋ยวเขาก็ เกิดมาแล้วก็ออกดอกแล้วก็ร่วง ยังโชคดีนะเนี่ยมันอยู่ในร่องสตรอเบอรี่ ถ้ามันอยู่แบบทางโน้นทางโน้นไถไปมันก็ไปหมดเนาะ อันนี้อยู่ในร่องสตรอเบอรี่ก็เห็นไหมเนี่ยขึ้นมา ใหม่ ยายก็บางทีเห็นก็เก็บไว้บางทีก็ ถอนทิ้งเนาะอืม นี่นะคะ เดี๋ยวยายไปเอาใบกุ้ยช่ายหน่อย <laughs> รวมๆกัน ผักโน้นผักนี้รวมๆกัน มีมีผักอะไรในสวนก็เอาผักอันนั้นเนาะ แกงใส่ใบกุ้ยช่ายอร่อยอร่อย แกงอ่อม มันรสชาติมัน ทั้งใบกุ้ยช่ายนะ ทั้งใบกุ้ยเออเดี๋ยวไปเอากระเทียมป่าอีก มันหวานหวานนะเพื่อนๆ มันออกรสชาติ นี่ตัดเข้าไป ให้มันขึ้นมาใหม่ นี่ โอ้โห เดี๋ยวค่อยไปเลือกเอาเพื่อนๆ เยอะแยะกุ้ยช่ายยายนะ จริงๆปลูกไว้กินดอก ขุดขุดทมทมทิ้งไว้นี่ โน่นโน่นโน่นถึงโน่น ถอนทิ้งมั่งเลย นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม โน่นเยอะแยะ ปลูกไว้กินดอก อันนี้ก็เหมือนกัน เม็ดร่วงมาก็นี่เห็นไหมนี่ ถ้าไปอยู่แถวโน้นก็ขุดทิ้ง เนอะ นี่ วันนั้นให้เพื่อนไปคนไทยนู่นไปถึงนู่นเลย ไปไปเก็บเก็บกะหล่ำไอเก็บกระเทียมป่าต่อ โอ้ยเดินผ่านมาก็เห็นต้น มันสวย เอาไปด้วยเพื่อนๆอุ้ย <laughs> ไม่เอาดีกว่าเอาแต่ดอก นึกว่าเห็นต้นมันสวย นี่ไง งัดไปด้วยเลยเพื่อนๆ เสียดายมันเห็นต้นมันสวยนะนี่ นี่ดอกเขา นี่ดอกเขา เดี๋ยวถ่ายดอกให้ดู ต้นฟันสิงโตนี่นะคะดอกเอาไปทำน้ำผึ้งนะคะเพื่อนๆนี่ เอาไปทำน้ำผึ้ง รากเอาไปทำชาใบก็ทำชาได้นะคะ วันนี้จะไปแกงอ่อมนะคะ นี่เห็นไหมดอกเขาปีที่แล้วเยอะเยอะปีนี้ไม่ค่อยมี นี่เห็นไหม นน นนนนทั้งนั้นแหละเพื่อนๆเริ่มมาแล้วนี่ มีแต่ว่าไม่เยอะเหมือนปีที่แล้วเห็นไหมเหลืองๆนี่คือดอกฟันสิงโตนะคะ ไม่ใช่ดอก <laughs> ดารารัตน์นะ เห็นไหม พอเขาออกดอกมาเขาก็เริ่มก็เริ่มมองเห็นแล้วจะเห็นไหมปีนี้หญ้าขึ้นเร็ว เอาโชว์บรรยากาศดอกฟันสิงโตก่อน นี่ไงนี่ เห็นไหม อ่า นู่นโอ้ พอเริ่มบานแล้วเมื่อกี้มันยังไม่บานพอแดดออกเขาเริ่มบานแล้วเห็นไหมเริ่มมีเยอะแล้วแต่ไม่เยอะเท่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วเพียบเลยนี่ เห็นไหมโอ้ยจะมาอัปเดตฟันสิงโตหรือจะไปแกง เห็นสวยเห็นสวยๆก็ทำใจไม่ได้ ขุดไปหน่อย ดินเริ่มแห้งแล้วเพื่อนๆดินเริ่มแห้งแล้ว ฝนไม่ตก จริงๆพยากรณ์อากาศบอกฝนตกวันนี้เห็นไหมเมื่อวานยายขุดต้นฟันสิงโตไว้ว่าจะเอาไว้แกง เพราะว่า <laughs> เพราะว่าวันนี้ฝนจะตก ผลสุดท้ายไม่เห็นตกเลย หรือว่าจะตกตอนสายๆไม่รู้นะ ให้ยายขขุดก่อนเด้อ นี่ใส่ตะกร้านี่เลย ตรงนี้ออกดอกเยอะเลย เนาะ นี่นะคะเพื่อนๆทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนี่ขึ้นช่ายไอ้กุยช่ายต้นหอมฟันสิงโตนี่ เดี๋ยวยายจะขอเก็บกระเทียมป่าหน่อยนึง ใส่ไปมั่วๆแหละ ผักป่านี่เดี๋ยวขอเด็ด ขอเก็บกระเทียมป่าหน่อยนะ เอ้ย เอาตรงไหนดีอะตรงนี้มีตำแยไม่เอาดีกว่า โอ้ยตำแยดูตำแยเพื่อนๆโอ้ยตำแยเยอะแท้ เอาไปใส่ให้มันหอมๆเนาะ อันนี้ สูตรใครสูตรมันนะคะเพื่อนๆไม่เกี่ยวกับยายเด้อ ใครจะทำยังไงก็เรื่องของคุณ แกงยาย มีผักอะไรก็ใส่เข้าไปเพราะว่า เราปลูกผักไว้กินเนาะ <laughs> ไม่ได้ปลูกไว้โชว์ มีผักอะไรในสวนก็ใส่ลงไป ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าลืมไป ตาก็มองแต่ต้นกระเทียมไม่ได้มองมือตัวเองไม่ได้มองกล้องเด้อ ดินเริ่มแห้งแล้วเพื่อนๆนี่ จะมาขุดไอ้ ดูดิมันขยายไปเรื่อยเลยตำแยเนี่ยถ้าไม่ขุดมันนะเพื่อนๆมันก็ขยายไป เรื่อยเลยมาได้ยายเขาเก็บก่อนเนี่ยตรงนี้ต้องคอยระวังตำแยเนาะ ไป ได้แล้วเพื่อนๆนี่ <laughs> ใส่กระป๋อง ไปจัดการแกงกัน นี่นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆล้างเรียบร้อยต้นฟันสิงโต เนื้อนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะทำตำน้ำพริก ข่าตะไคร้ กระเทียมหอมพริกนะคะเดี๋ยวจะตำนี่เดี๋ยวจะต้มเดี๋ยวจะลวกนี่นะคะต้มน้ำแล้วขอตำน้ำพริกก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะน้ำเดือดแล้วก็ลวกนะคะ อันนี้ก็พริกแกงเสร็จแล้วก็เอามาผัดน้ำมันนะคะ มันหอมๆ ผัดน้ำมันเสร็จแล้วก็เอา เนื้อใส่ลงไป นี่นะคะเพื่อนๆเคี่ยวไปให้เนื้อมันเปื่อย ยายก็ปรุงรสไปแล้วนะคะ แต่ปลาร้ายังไม่ได้ใส่ใส่แต่ เอ่อ รสดีเข้าไปเนาะแล้วค่อยใส่เติมปลาร้า ก็ได้แล้วไม่มีอะไรมากมายมาเปื่อยแล้วเดี๋ยวยายจะเอาฟันสิงโตใส่ จะใส่หมดไหมอ่ะ ดูก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวต้องใส่พวกนั้นอีก ไม่หมดไม่เป็นไรเดี๋ยวยายจะเอาไว้ จะเอาไว้เอ่อ แช่แข็ง จริงๆก็อยากกินผักเยอะๆต้องมีต้นหอมมีอะไรอีกโอ้ ใส่หมดเลยไหม ดูก่อนดูก่อน เติมน้ำก่อน นี่ เดี๋ยวจะใส่พวกนี้อีกอ่ะเพื่อน <laughs> เยอะเลยนะ อืมมา สูตรยายต๊ะไม่เหมือนใครนะคะ แกงรวมมิตร รสชาติก็จะออก ขมขมหวานหวาน หวานหวานของพวกเนี้ยพวกนี้ต้นพวกนี้ก็รู้ๆอยู่กันนะว่ามันจะออกหวานหวาน เด้ ปวดพลาดพรืดมาแล้วนะคะ สงสัย <laughs> สงสัยทำว่าเห็นหรือเปล่าตั้งกล้องหลังสงสัยแกงเสร็จแล้วเอาไปทิ้ง ไม่คิดได้ดูเด้อ
ไม่กินให้ดูเด้อแกงเสร็จแล้วเอาไปทิ้ง <laughs> เอาไม่ใส่หมดหรอกต้นหอมเอาไว้ทำอย่างอื่นตอนเย็น ยำปลากระป๋องกิน แม้ว่าเมื่อกี้ว่า พยากรณ์อากาศบอกฝนจะตกเมื่อวานขุดฟันสิงโตไว้ไว้ไว้แกง เมื่อเช้ามันไม่ตกตอนนี้แกงยังไม่เสร็จเลยมันมืดมาแล้วเพื่อนๆว่าจะพาไปกินนอกบ้าน สงสัยไม่ได้กินนอกบ้านแล้วมั้งนี่มันมืดมาแล้ว ยายขอเติมน้ำหน่อยเด้อ เดี๋ยวมันไอ้นั่นดูก่อนไม่แน่ใส่ฟันสิงโตอีกดูก่อน เติมน้ำหน่อย นี่ ปรุงรสนะคะ ใส่เจียวบองลงไปช้อนหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเติมปลาร้าไปอีก ถ้ามันไม่นัวไม่เข้มข้นก็เดี๋ยวค่อยเติมปลาร้าไปอีกเดี๋ยวรอชิมกัน รอให้มันเดือดก่อน เสร็จแล้วจ้านี่ตักข้าวร้อนๆรอเลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเพื่อนๆไปไปกินกัน เนาะ นี่ น่าอร่อยไหมยายขอยายขอทำคลิปกินอีกคลิปหนึ่งนะเพื่อนๆเพราะว่า ทำโน่นทำนี่ไปมันยาวแล้วอ่ะเออเนาะ เดี๋ยวมันยาวไป เอฟ ซี ก็จะเบื่อ ให้ยายขอเป็น พาไปกินอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะเพื่อนๆคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเพื่อนๆ คิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่นะคะตามมาตามมากินกัน <laughs> ตามมาด่วนเลยนะคะเพื่อนๆ ไป นี่ นี่นะคะ ไปหิวข้าวแล้วเพื่อนๆไปกินกันไป เดี๋ยวมันเย็นก่อนเดี๋ยวมันเย็นก่อน